ไปแล้วพี่น้องทีมงาน รถตู้นะครับผม
พี่บ่าวไปไหนแล้ว
ครูหมอนอิง
บอกพี่บ่าวนะบอกพี่บ่าวได้เลย
เราจะเดินทาง โยโยโยอยู่นะเราโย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  เออว่าว่าว่าอยู่ไม่ดอกกันโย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 
เนี่ยไปด้วยไหมเนี่ย
เราอยู่กันไหน จะมานั่งพูดก่อน
เวลาจะเตรียมของแล้ว เดินทางปลอดภัย
โอ้ยขอถ่ายรูปกับคุกตาหน่อย
เนี่ย
แต่ละวันมันไม่เหมือนกัน
น่ะจริงมากไหมฮะ
ไปเรื่อย ถ่ายรูป
ตะวันเห็นเขาว่าแบงค์สีม่วงที่นอนไหมอ่ะ นะ power bank สีม่วงแบงค์ แบงค์สำรองเนี่ยจากมันเป็นสี่เหลี่ยมสีม่วงเป็นแบบ บอลอ่ะใช่ว่าไม่จากมันหรอก อาจจะ
แต่ว่ายิ่ง
การนอนมีความสุขที่สุด
ไม่แต่ว่ายิ่ง
มีคำว่าพอ
ยิ่งยิ่งนอนยิ่งเพลียดิ
ไม่เป็นไรก็เราชอบนอนไง
นะ
เพลียก็ส่วนเพลีย
ครูหมอนซาดแบนมาเกือบเต็ม แต่ยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มนะสติ ยังไม่เต็มนะคือสติไม่ใช่ว่าแบบไม่เต็ม
ยังบ่เต็มเลยคือคนคือว่าสิ เห็นอ่า
ร้อนกลางวันมันนอนไม่ค่อยได้ไหม
เห็นลงเฟซไปเที่ยวไปกินอาหาร ไป
มันไม่ได้แช่น้ำมันอยู่ไม่ได้มันร้อนร้อน
เอ่อแช่น้ำในสระ อะไรอย่างเงี้ย นู่นนู่นอีกข้างหนึ่ง เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไม่ลูกนะ
หลายวันหลายวัน สามวันเหรอ นอนเก็บไปสิบวันเลย เดี๋ยวเธอไปต่อ
มามามาไปบุรีรัมย์
นี่กะเพิ่งแกมาไล่แล้วเนาะ เพิ่งทำงานเสร็จนะครับผมว่าเราจะทีมงานจะจะเดินทาง
คืนนี้แสดงเสร็จก็ไปนอนประคำเลย ยุ่งไม่ใช่เรื่องของเด็ก
เอา
ประคำเราไปมาแต่ไม่ไกล
<laughs>
จากกาฬสินธุ์เนาะ ขนาดยางตลาดเองนะนี่ไม่ได้ถึงเออ
ยังไม่ถึงตัวเมือง
เมืองนะนี่
ยางตลาดเคยไปเล่นครั้งหนึ่งใช่ไหม
แต่คนเราแต่คนเรามอง
ทางเชียงยืนทางอ่ะ
ไอ้ถ้ายางตลาดที่เคยเห็นบัวบาน
เอกนาย
ตำบลบัวบานตั้งเส้นไปเกลื่อนหมดนะ
ยิงเอาแหละพ่อแม่
ว่าเคยไปเล่นอยู่เทื่อนึง
มองเนี่ยแต่บอกเคยไปมองนี่
จำ จำได้ว่าเคยไปเล่นย่างตลาด
แต่ไม่ใช่ตรงนี้
เพราะว่าเคยเดินทางไปตอนนั้น
เตรียมตัวไปแล้วนะ
ที่แม่อ้อมเพิ่นมาจากยูเครนตอน ที่รถพ่อลุงไปตกหลุม
พี่แดงเหมือนคนไทย
โอ้ยเอาไปซ้อมน้ำบ่
เดี๋ยวไปซ้อมเพลงเกิน
ผมลูกพี่น้องเด็กหน่อย เอาลำโพงหน่อยไปซ้อมน้ำบ่ซั่น
ปกติบอก
ไปแล้วไปแล้ว แม่นประวันไปแม่วันประทันหมูได้เร็วๆจบประวันขึ้นรถ ไม่ได้ขึ้นรถจากคนเดียว
เดี๋ยวมันเช้า เราแค่ค่อย
โอ้
เจ้าของกระเป๋าเล็กไปก่อน
กูกับมานั่งขา ส่งห้าง
ไม่สารก็ตัวหน่อยแต่ว่า อ๋อ เต็มกล่องก่อน เจ้าตัวน้อยหน่อย
ขยะข้างหลัง อีหลาแบบเตรียมตัวแล้วพี่น้อง นี่อีหลาเดินทางไปทำงานประมาณ ไม่แน่ใจว่าจะไปสามวันหรือว่าจะไป ยิงยาวเลยนะครับผมเนาะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปดเนาะพี่น้อง อยู่ร้อยเอ็ดนะพี่น้องเนาะ งานที่ไกลที่สุดแล้วไกลบ้านที่สุดแล้วบอกว่าทีมงานรถตู้จะเดินทางกลับนะครับ
ยังไปสามโมงเลยเหรอเนี่ย
เดียวเดียว ตรงเด้อตรงเด้อ สองวันซักผ้าก็วันหนึ่งแล้วนะแม่ ซักผ้าก็วันหนึ่งแล้ว โดนอีกวันหนึ่งเบิดพอดีสองเลย
บ๊ายบาย
ร้อนร้อน ร้อน โอ้ยตา
เอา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 
ลบแล้วมันแยกไปรถแหละ
อ่า
บายบาย
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
See you again ดูโดนโดน
วันที่ห้าครับวันที่ห้า
<laughs>
เจอกันอีกทีวันที่ห้านะครับ
ได้ อยู่กับพ่อเจียน
วันที่ยี่ วันที่ยี่แปดเจอกันครับ
แปดเดี๋ยวเออมาเนี่ยนะที่แปดแล้วลืม
แปดเจอกัน
บาย
เดินทางปลอดภัย ครับพี่น้องคุณ บริษัท อยากกดไลค์กดแชร์ ติดตามกด subscribe ทั้งสองบริษัทเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วคลิปนี้บริษัทก็อยากกดตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บรรยากาศ บ่ทันครบแปดนาที โอ้ยหนัว ต่อพี่น้องต่อหน่อยหนึ่ง เราจะมาครบแปดนาที บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสำหรับผมละ